สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้ามามื้อนี้แม่อ้วนสิพามา ห่อข้าวต้มเนาะจ้าเตรียมใบตองไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าใบตอง เหลือจากห่อแหนมมื้อวานนี้เนาะจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาก็มาเฮ็ดเนาะจ้าอัน ปอกกล้วยจ้าปอกกล้วยเฮ็ดเป็นสองชิ้นจ้าพี่น้องนี่ เป็นสองชิ้น กล้วยน้ำว้าจ้ากำลังพอดี หอมหอมจ้ะพี่น้อง จ้ะ มาจากบัดนี้เดี๋ยวแม่อ้วนสิพาห่อเลย ห่อแบบโบราณขนานแท้เนาะจ้ะบ่มีถั่วใส่แล้วก็บ่ได้ใส่เกลือเนาะจ้ะบ่ได้ใส่ น้ำตาลเนาะจ้ะเฮ็ดแบบ อีสานขนานแท้เนาะจ้ะห่อข้าวต้มมัด พ่อแม่เพิ่นสิพาเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะก็เลยเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับชมกันเนาะจ้ะวิธีห่อข้าวต้ม มัด เฮ็ดแบบนี้ก็หวานเนาะจ้ะหวาน บ่ได้หวานน้ำตาลเนาะจ้ะหวาน กล้วยจ้ะพี่น้องหวานกล้วยหวานข้าวค่ะ ก็ห่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะวิธีห่อข้าวต้มมัด เนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเราอยากประยุกต์เนาะจ้ะเฮ็ดใส่ ถั่วเนาะจ้ะสิใส่ถั่วดำก็ได้ หรือว่าสิใส่ถั่วลิสงก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องถั่วดินบ้านเฮาล่ะจ้ะพี่น้อง จ้ะใส่ถั่วดินแล้วก็เอาน้ำซาวใส่จักหน่อยเนาะจ้ะซาวใส่ข้าวแล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็เอาน้ำตาลใส่เนาะจ้ะอันนี้ก็คือตามความชอบของไผของมันเนาะจ้ะอันนี้แม่อ้วนเฮ็ด สูตร บ้านๆเนาะจ้ะสูตรบ้านๆ เฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง มันสิหวานข้าวเนาะจ้ะหวานข้าวแล้วก็ มีความหวานข้าวแล้วก็หวาน กล้วยจ้ะพี่น้องนี่ เฮาห่อแล้วๆเฮาก็เอามามัดใส่กันจังซี่เนาะจ้ะมัดใส่กัน จ้ะแล้วก็เอา ตอง เฮ็ดอีกรอบนึงเนาะจ้ะ ในกรณีที่เฮาบ่มีตอกเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็ เอา หนังยางมัดแบบนี้ก็ได้จ้ะพี่น้องได้คือกันจ้ะเพราะว่าเฮาต้ม เฮาห่อหลายอยู่จ้ะยางมันบ่เข้าไปฮอดในข้าวดอกพี่น้องนะจ้ะในกรณีที่เฮาไม่มีตอกเนาะจ้ะบ่มีตอกเฮาก็เอายางมัด จ้ะมัดได้ นี่จ้ะแม่อ้วนก็สิเอาใส่ต้มลงในหม้อจ้ะพอเฮาเลี้ยงไว้แล้วเนาะจ้ะเลี้ยงเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาก็สิเอาใบตองเนาะจ้ะ ใบตอง ยัดลงแบบนี้จ้ะพี่น้อง มัดยัดลงใส่ขอบๆเนาะจ้ะเพื่อที่เวลาเฮาต้มเนาะจ้ะ ข้าวต้มเนี่ยมัดข้าวต้มเฮามันสิบ่ เขยื้อนเนาะจ้ะบ่มันบ่ขยับดอกพี่น้องเว้าง่ายๆเนาะจ้ะ จ้า เฮาก็เอาฮองแบบนี้ แม่อ้วนก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้า เฮ็ดแบบเห็นแม่ลาวเฮ็ดก็เลยเฮ็ดนำเนาะจ้า ก็พอเฮ็ดเป็นอยู่ ข้าวต้มพัดก็เฮ็ดเป็นจ้า บัดนี้เฮาก็เอานี่วางลงจ้า เอาวางลงจ้า กล้วยที่มันยังเฮาก็เอาใส่ลงไปจ้าพี่น้อง ใส่ทับลงไปไว้ เดี๋ยวไปเอาใส่น้ำข้างหม้อได้เลยจ้า จ้า หลังจากเฮาห่อแล้วแล้ว เอาใส่นั่นแล้วเนาะจ้า น้ำก็เอาไปเอาใส่แหน่หน่อยหนึ่งแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิเอาเทใส่ลงอีกให้มันท่วมข้าวต้มมัดเฮาเนาะจ้า นี่ เดี๋ยวต้มไปประมาณ 30 นาทีเนาะจ้า เฮาจะค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้า เดี๋ยวแม่อ้วนสิเอาไปเปิดเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องว่ามันสิทันได้สุกไปเนาะจ้า เดี๋ยวคีบออกจ้า เดี๋ยวคีบออกซะก่อนเนาะพี่น้อง คีบออกแล้วเฮาก็ไปเปิดเบิ่งว่ามันสุกบ่สุก เฮ็ดเป็นข้าวต้มหัวหงอกก็ได้เด้อจ้าพี่น้องนี่ ข้าวต้มหัวหงอก ขูดพร้าวใส่ เอาน้ำตาลใส่เนาะจ้า นี่จ้า เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งกันเลยจ้า จ้า พอเฮาเอาออกมาแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวมาแกะเบิ่งว่ามันสิทันได้สุกบ่เนาะจ้าพี่น้อง โอ้ ฮ้อน <laughs> ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน โอ้ ร้อนมากๆ อ๋อ สุกแล้วจ้ะพี่น้อง พุ้นล่ะ ข้าวต้มมัด หอมหอมจ้ะพี่น้อง หอมกลิ่นกล้วยเนาะจ้ะ กลิ่นกล้วยแล้วก็กลิ่นข้าวจ้ะพี่น้อง จ้ะ เฮาบ่ได้ใส่น้ำตาล บ่ได้ใส่เกลือ แล้วก็บ่ได้ใส่ถั่วดิน แล้วก็ถั่วดำเนาะจ้ะ เฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติ หวานก็หวานแบบธรรมชาติเนาะจ้ะ หวานกล้วยธรรมชาติ แซ่บจ้ะพี่น้อง กินฮ้อนๆ เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นข้าวหัวหงอกสู่กินเนาะจ้ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาไปคีบออกจากหม้อก่อน เพราะว่ามันสุกแล้วจ้ะพี่น้อง แกะแล้วๆ มาซิมเบิ่งเนาะจ้ะ ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด หวาน หวานกล้วยเนาะจ้ะ แล้วก็ข้าวพี่น้อง กล้วยนี่เฮาเอากล้วยสุก สุกเทียๆ เนาะจ้า เปียกสีดำๆ แหน่จักหน่อยเนาะจ้า เฮาเอามาห่อจ้า เดี๋ยว ถ้าแม่อ้วนหาได้บักพร้าวเนาะจ้า บักพร้าวที่ว่าเปลือกอันอ่อน อันกะลาบักพร้าวสิออก สิบ่ทันได้ออกดำปานใดเนาะจ้า เดี๋ยวสิไปหาเลาะเบิ่งว่าสิมีบักพร้าวบ่ ถ้ามีบักพร้าวแม่อ้วนสิเอามาเฮ็ดเป็นข้าวต้มหัวหงอกให้กินนำกันเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็สิขูดบักพร้าวใส่เนาะจ้า ขูดบักพร้าวแล้วก็สิเอาน้ำตาลโรยๆๆ เนาะจ้าพี่น้อง แซ่บจั่งซี้เลยจ้า ถ้าเป็นข้าวต้มมัด เฮ็ดแบบบ้านๆ เนาะจ้า บ่ได้ใส่น้ำตาล บ่ได้ใส่ถั่วดิน แต่ว่าคันใส่ก็แซ่บอยู่จ้า แต่ว่าอันนี้แม่อ้วนบ่ได้ใส่ แซ่บจ้ะพี่น้อง ติดมือแม่อ้วนจ้ะ <laughs> เดี๋ยวกินแล้วแล้วก็สิไปคีบออกจากหม้ออยู่เนาะจ้ะ แซ่บ หอมข้าวเหนียว ถ้าเฮาเฮ็ดข้าวต้มมัดนี่เนาะจ้าเนาะ เฮาเอากล้วยสุกคักๆ เนาะจ้า มาเฮ็ดมันสิหวานจ้า ติดมือแม่อ้วนจ้ะ สิหวานนั่น หวานกล้วย แซ่บๆ พี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บนะจ้า เบิ่งแล้วก็อย่าข้ามโฆษณาแม่อ้วนเด้อจ้า เพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้แม่อ้วนได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้า ฝากบ้านหลังน้อยๆ ไว้แน่เนาะจ้า เพื่อที่สิเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไปจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะจ้า ถ้าเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่อ้วนนำเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเนาะจ้าพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้า คลิปหน้าก็จะค่อยพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง